แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะคะ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับแล้วก็ที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่ง สองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จเราก็เลือกไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะครับเป็นไงกันบ้างครับดูรวมก็มีอะไรที่ drop ไปเยอะหน่อยนะครับแต่ได้อยากให้ดูด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องจิตใจเข้มแข็งหน่อยครับ แล้วก็ต้องศีลห้าสุดนิดนึงแล้วก็อย่าอารมณ์ แรงนะครับแล้วดวงจะได้ปังเองนะจ๊ะ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่สองนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับดูรวมก็ มีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับแต่ได้อยากให้ดูด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่อารมณ์ร้อนครับแล้วก็ต้องเป็นคนดีและรักษาบัตรนิดนึงแล้วก็จิตใจเข้มแข็งหน่อยนะครับแล้วดวงจะได้ปังพอตัวเช่นเดียวกันนะจ๊ะ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่สามนะครับเป็นไงเป็นไงบ้างครับดูรวมก็ มีอะไรที่ปังโคตรมากสุดๆเหมือนกันนะครับขอไม่ให้คุณ ใจเย็นนิดนึง วางแผนเป้าหมายให้เป็นหน่อยแล้วก็จิตใจเข้มแข็งให้ นิดนึงนะครับ แล้วดวงจะได้ปังแบบโคตรมากสุดๆอยู่เหมือนกันนะจ๊ะตัวเองค่ะนะคะ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีจุดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สามไอ้ไหนในสุดนะครับจะขออนุญาตตีพี่ไพ่ไพ่ชุดที่สามเด็ดสุดนะครับว่าตาเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันในการโปรดกดเปย์ของขันอาจารย์ได้ครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์จีรพัชน์หมอดูนี่ สวัสดีค่ะ